ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมวินเทจสวยคลาสสิกเสียงดีเสียงเด็ดขาดหนักแน่นออกครบเครื่องมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง Victor JA จี เก้า Made in Japan นะครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับระดับงานสะสมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับอะไหล่มีนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องอะไหล่นะครับซ่อมง่ายสบายๆตัวนี้เป็นแอมทรานซิสเตอร์ด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ย Victor ตระกูลพวกนี้จะเป็น แอม ไอ ซี นะฮะจะเป็น แอม ไอ ซี แต่ตัวนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะแกะภายในให้ดูนะครับซึ่งหาได้ยากนะครับแล้วก็ อะไหล่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับหาง่ายนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับพวกแอมทรานซิสเตอร์นี่สบายซ่อมได้หมดนะครับผมรับประกันนะครับทุกอย่างผมขายเองซ่อมเองทั้งหมดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วนะครับกำลังขับนะฮะ สี่สิบห้า วัตต์บวก สี่สิบห้า วัตต์สองข้างก็ เก้าสิบ วัตต์นะครับ นี่ครับดูเอาเลยนะครับมีช่องเสียบ สัญญาณเสียงด้านหน้าด้วยนะครับเอาไว้ต่อกับพวกเครื่องเล่นต่างๆได้เอา เอ็ม ดี มาต่อก็ได้นะครับมีช่อง Record Out นะครับให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ มีไมค์ mixing นะครับสามารถกดแล้วก็เอาไมค์เสียบร้องเพลงได้หรือพูดได้นะครับไม่มี Echo นะครับเป็นไมค์รุ่นวินเทจนะไม่มี Echo เสียบเข้าไปได้นะครับนะครับสวยงามนะครับระบบการเลือกของเขานะสัญญาณนะครับเป็นระบบสัมผัสนะฮะเป็นระบบสัมผัสเพราะฉะนั้นตัดเรื่อง สวิตช์สกปรกไปได้เลยนะครับสบายเลยนะครับทีนี้นะครับสภาพเครื่องต่างๆสวยงามนะครับสภาพเครื่องต่างๆสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ นี่ฮะฝานะครับสวยงามนะครับฝาสวยงามนะครับ ให้ดูเครื่องภายในเลยนะครับนี่ครับ สภาพสวยๆนะครับเห็นไหมครับทรานซิสเตอร์นะครับเดิมๆทุกอย่างนะครับภาคขยายทรานซิสเตอร์ตัวเดิมๆเลยนะครับ volume นะครับสวยงามนะครับตัวปรับเบสแหลมนะครับยังเป็นของเดิมอยู่นะครับตัวนี้นะครับก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับทุกอย่างยังแจ๋วอยู่ซีเซอร์นี่แห้งๆนะครับไม่มีน้ำยาเยิ้มเลยด้านหลังสวยงามนะครับด้านหลังสวยงามนี่ครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นมีช่องต่อ Equalizer ให้ด้วยนะครับใครมี Equalizer นะครับ อยากเอาแอมไปต่อก็ได้เลยนะครับของ Victor ของอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับมีช่องต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับช่องต่อเยอะแยะขั้วต่อยังสะอาดไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเราสวยๆคัดมาเลยนะครับตัวนี้นะครับใช้ไฟหนึ่งร้อยโวลต์นะครับใช้หม้อแปลงลูกเล็กได้ตัวนี้กินไฟแค่เก้าสิบวัตต์นะครับสบายนะครับเดี๋ยวนี้หม้อแปลงหาซื้อได้ง่ายราคาไม่แพงหรือจะให้ผมจัดหาให้ได้ทั้งหมดนะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะปิดฝาเครื่องแล้วเราเราทดสอบเสียงกันนะครับ เอาเลยครับ
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว
เบสนะครับ แหลมนะครับ
สามสิบยังแจ๋ว
balance ซ้ายขวานะครับ
แจ๋วเสียจนหน้าจี อีแม่มะพร้าวเนื้อตัน
loudness นะครับ
น้องเอ๋ยมามัน เอาอีตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แน่แจ๋วเสียจนหน้าจี อีแม่มะพร้าวเนื้อตัน น้องเอ๋ยมามัน เอาอีตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย
เสียงดีมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เสียงดีนะครับ หาค่อนข้างยากแล้วนะครับ นานๆจะมาสักเครื่องหนึ่งนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ